สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่องคทา แหล่งรวมพระบ้าน อี พี ที่สองร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ เราเดินทางสองร้อยเจ็ดสิบสี่ อี พี ครับพี่ๆ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับพี่ๆ เรามีให้พี่ๆชมทั้งหมด ยี่สิบ รายการ สวยๆนั้นนะครับวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูอะไรเพิ่มเติม จะสอบถามองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สี่เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าสี่เลยนะครับ หรือพี่ท่านไหนจะแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติม แอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สี่เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าสี่เลยนะครับ แอดเข้าสอบถามพูดคุย เข้ามาต่อรองราคาได้พี่ๆ หรือพี่ท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก อี พี ไหน รายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆไปเลยนะครับ ทุกรายการของจะส่งฟรีครับ มีเก็บเงินปลายทางครับไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับพี่ๆ <coughs> เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งดีกว่าครับ รายการที่หนึ่งเป็นองค์นี้เลยครับ เป็นเบี้ยแก้เงินครับตรงนี้ เป็นเบี้ยแก้เงินเลย นี่ครับ เป็นเบี้ยแก้เงินครับอันนี้ เป็นเบี้ยแก้เงินทั้งลูกเลย นี่ครับ เบี้ยแก้เงิน นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย เบี้ยแก้เงิน นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ เบี้ยแก้เงิน <coughs> สวยๆแบบนี้นะครับ เบี้ยแก้เงิน นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้นะครับ เป็นเบี้ยแก้เงิน นี่ครับ รายการที่หนึ่ง เบี้ยแก้เงินลูกนี้ เอาไปในราคา เอาไปห้าร้อยบาทครับ ห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับ ห้าร้อยบาทสวยเป็นเบี้ยแก้เงินครับตรงนี้ รายการที่หนึ่งเลย นี่ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่สอง รายการที่สองจะเป็นม้าเสพนางครับตรงนี้ เป็นม้าเสพนางเลย นี่ครับ ม้าเสพนางเก่าๆแบบนี้เลย ครับ ม้าเสพนาง สวยๆแบบนี้ครับ เป็นม้าเสพนาง นี่ครับ สวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้ครับ ม้าเสพนาง สวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ <coughs> รายการที่สอง ม้าเสพนางองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทเลย สี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาทสวยแบบนี้ครับเป็นม้าเสพนางครับองค์นี้รายการที่สองเลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่สามรายการที่สามจะเป็นพระชัยวัฒน์เนื้อเมฆพัดตรงนี้ เป็นพระชัยวัฒน์เนื้อเมฆพัดเลย นะครับเป็นรูปหล่อชัยวัฒน์เนื้อเมฆพัด สวยๆแบบนี้เลยครับพระชัยวัฒน์ สวยๆแบบนี้เลยพระชัยวัฒน์ <coughs> นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้ครับพระชัยวัฒน์ นี่ครับสวยแบบนี้เลย รายการที่สาม พระชัยวัฒน์องค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทเลย สี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาทสวยแบบนี้ครับเป็นพระชัยวัฒน์ครับองค์นี้ รายการที่สามเลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่สี่รายการที่จะเป็นพระกุท่ากระดานครับองค์นี้ เป็นพระกุท่ากระดานเลย นี่ครับพระกุท่ากระดานเนื้อชินครับองค์นี้ เป็นเนื้อชินเลยนี่ครับพระกุท่ากระดานเนื้อชิน นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย <coughs> นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยครับพระกุท่ากระดานเนื้อชิน นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย <coughs> นี่ครับพระกุท่ากระดานเนื้อชิน นี่ครับ รายการที่สี่ พระกุท่ากระดานเนื้อชินตรงนี้ เอาไปในราคาเอาไปสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทเลย สี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาทส่วนนี้เป็นพระกุท่ากระดานเนื้อชินตรงนี้ รายการที่สี่เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่ห้า รายการที่ห้าจะเป็นปลัดขิกนางล้อมครับตรงนี้ เป็นปลัดขิกนางล้อมเลย นี่ครับปลัดขิกนางล้อม สวยๆแบบนี้เลยครับปลัดขิกนางล้อม นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยปลัดขิกนางล้อม นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับปลัดขิกนางล้อม นี่ครับ รายการที่ห้า ปลัดขิกนางล้อมองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทเลย สี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทสวยแบบนี้นะครับเป็นปลัดขิกนางล้อมครับตรงนี้ รายการที่ห้าเลยนี่ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่หก รายการที่หกจะเป็นเจ้าสัวเนื้อผงยามณีหลวงปู่บุญครับตรงนี้ เป็นเจ้าสัวเนื้อผงยามณีหลวงปู่บุญเลย นี่ครับเจ้าสัวเนื้อผงยาหลวงปู่บุญ สวยๆแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลยเจ้าสัวเนื้อผงยาหลวงปู่บุญ <coughs> นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย เจ้าสัวเนื้อผงยาหลวงปู่บุญ <coughs> นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ ครับสวยแบบนี้เลย รายการที่หก เจ้าสัวเนื้อผงยาหลวงปู่บุญองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยแบบนี้ครับเป็นเจ้าสัวเนื้อผงยาหลวงปู่บุญครับองค์นี้ รายการที่หกเลยนี่ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดจะเป็นกะลาตาเดียวแกะพระปิดตาครับองค์นี้ เป็นกะลาตาเดียวแกะพระปิดตาเลย นี่ครับกะลาตาเดียวแกะพระปิดตา สวยๆแบบนี้ครับกะลาตาเดียวแกะพระปิดตา นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ หลังเป็นแบบนี้เลยครับ หลังเป็นแบบนี้เลยนี่ครับกะลาตาเดียวแกะพระปิดตา นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย <coughs> รายการที่เจ็ด กะลาตาเดียวแกะพระปิดตาองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทเลย สี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาทสวยแบบนี้นะครับนี่ครับไปสวยแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่แปด รายการที่แปดจะเป็นขุนแผนหลวงพ่อเต๋ครับตรงนี้ เป็นขุนแผนหลวงพ่อเต๋เลย นี่ครับเป็นขุนแผนหลวงพ่อเต๋เลี่ยมเก่าครับตรงนี้ เป็นขุนแผนหลวงพ่อเต๋เลี่ยมเก่าเลย นี่ครับไปสวยแบบนี้นะครับขุนแผนหลวงพ่อเต๋เลี่ยมเก่า นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับขุนแผนหลวงพ่อเต๋เลี่ยมเก่า นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยขุนแผนพ่อเต๋เลี่ยมเก่า นี่ครับ สวยๆแบบนี้ครับขุนแผนพ่อเต๋เลี่ยมเก่า รายการที่แปด ขุนแผนพ่อเต๋เลี่ยมเก่าองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทเลย สี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาทสวยแบบนี้ครับเป็นขุนแผนพ่อเต๋เลี่ยมเก่าตรงนี้รายการที่แปดเลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่เก้ารายการที่เก้าจะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีครับตรงนี้ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบเลยครับตรงนี้ นี่ครับเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยคุณเป็นเหรียญพ่ออี นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับสวยแบบนี้เลยครับเป็นเหรียญพ่ออี นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับเหรียญพ่ออี รายการที่เก้าเหรียญหลวงพ่ออีองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทเลย สี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาทสวยแบบนี้ครับเป็นเหรียญพ่ออีครับตรงนี้รายการที่เก้าเลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่สิบรายการที่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับตรงนี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อผางเลย นี่ครับหลวงพ่อผาง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยเหรียญหลวงพ่อผาง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยเหรียญหลวงพ่อผาง นี่ครับข้างหลังเป็นแบบนี้เลย นี่ครับเหรียญพ่อผาง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ รายการที่สิบ เหรียญหลวงพ่อผางองค์นี้เอาไปในราคาเอาไปสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทเลย สี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาทสวยแบบนี้ครับเป็นเหรียญพระผางครับตรงนี้รายการที่สี่รายการที่สิบครับตรงนี้นี่ครับ ต่อไปสิบเอ็ด สิบเอ็ดจะเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกครับตรงนี้ เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเลยครับตรงนี้ นี่ครับเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยครับปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว นี่ครับ รายการสิบเอ็ด เหรียญหลวงพ่อกิ่งแก้วองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทเลย สี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาทสวยแบบนี้ครับเป็นหลวงพ่อเผือกกิ่งแก้วครับองค์นี้ รายการสิบเอ็ดเลยนี่ครับ ต่อไปสิบสอง สิบสองเป็นพระสมเด็จเนื้อดำครับองค์นี้ เป็นพระสมเด็จเนื้อดำสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยพระสมเด็จเนื้อดำ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยครับพระสมเด็จเนื้อดำ นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับพระสมเด็จเนื้อดำ นี่ครับ รายการสิบสอง พระสมเด็จเนื้อดำองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทเลย สี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาทสวยแบบนี้ครับเป็นพระสมเด็จเนื้อดำครับองค์นี้ รายการสิบสองเลยนี่ครับ ต่อไปสิบสาม สิบสามจะเป็นพระสมเด็จครับตรงนี้ เป็นพระสมเด็จกุวัดระฆังเลยครับตรงนี้ เนี่ยพระสมเด็จกุวัดระฆัง นี่ครับเป็นสวยแบบนี้เลยพระสมเด็จกุวัดระฆัง นี่ครับสวยแบบนี้เลยพระสมเด็จกุวัดระฆัง นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลยนี่ครับ นี่ครับมวลสารแน่นๆเลยครับตรงนี้ มวลสารสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ รายการสิบสามพระสมเด็จองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยแบบนี้นะครับ ครับไปสวยแบบนี้เลย ต่อไปสิบสี่ สิบสี่จะเป็นวัวฮานูหลวงพ่อปิ่นครับตรงนี้ เป็นวัวฮานูหลวงพ่อปิ่นวัดศรีสะทองเลยครับตรงนี้ วัวฮานูหลวงพ่อปิ่นวัดศรีสะทอง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยวัวฮานูหลวงพ่อปิ่น นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับวัวหลวงพ่อปิ่น นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ รายการสิบสี่ วัวหลวงพ่อปิ่นวัดศรีสะทององค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยแบบนี้ครับเป็นวัวหนุนหลวงพ่อปิ่นครับองค์นี้วัดศรีสะทองรายการที่สิบสี่เลยครับองค์นี้นี่ครับ ต่อไปสิบห้า สิบห้าจะเป็นลกแมวครับตรงนี้ เป็นลกแมวแห้งสวยแบบนี้เลยครับ นี่ครับลกแมวแห้งสวยแบบนี้เลย นี่ครับลกแมว นี่ครับไปสวยแห้งแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้ครับลกแมว นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับสวยแบบนี้เลยครับ นี่ครับแห้งๆสวยแบบนี้เลย นี่ครับแห้งๆสวยแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย รายการสิบห้า ลกแมวองค์นี้เอาไปในราคาเอาไปห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยแบบนี้นะครับเป็นลกแมวครับตรงนี้รายการสิบห้าเลยนี่ครับ ต่อไปสิบหก สิบหกจะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมครับเล่มนี้ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพแล้วครับเล่มนี้ ครับมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ อ๋อขออภัยด้วยครับเป็นมีดหลวงพ่อกลวยครับเล่มนี้เป็นมีดหลวงพ่อกลวยเลย ครับมีดหลวงพ่อกลวยครับเล่มนี้ เป็นมีดหลวงพ่อกลวย ครับมีดหลวงพ่อกลวย สวยๆแบบนี้ครับมีดหลวงพ่อกลวย นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยมีดหลวงพ่อกลวย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย ปอกเป็นอย่างนี้เลยครับ ครับปอกเป็นแบบนี้เลย นี่ครับปอกเป็นอย่างนี้เลยครับ ครับบอกแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้แหละครับ รายการสิบหก มีดเล่มนี้ เอาไปในราคาเอาไปห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยเนี่ยเป็นมีดหลวงพ่อกลวยเล่มนี้ รายการสิบหกเลยนี่ครับ ต่อไปสิบเจ็ด สิบเจ็ดจะเป็นพระสมเด็จลงรักปิดทองครับตรงนี้ เป็นพระสมเด็จลงรักปิดทองสวยแบบนี้เลย พระสมเด็จลงรักปิดทอง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยพระสมเด็จลงรักปิดทอง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับพระสมเด็จลงรักปิดทอง นี่ครับเป็นรักเก่าครับตรงนี้เป็นรักเก่าๆเลยนี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ รายการสิบเจ็ด พระสมเด็จลงรักปิดทององค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยแบบนี้นะครับเข้าไปสวยแบบนี้เลย ต่อไปสิบแปด สิบแปดจะเป็นเบี้ยแก้พญาเต่าเรือหลวงปู่นุ่มครับตรงนี้ เป็นเบี้ยแก้พญาเต่าเรือหลวงปู่นุ่มวัดนางในเลยครับตรงนี้ นี่ครับเบี้ยแก้พญาเต่าเรือหลวงปู่นุ่มวัดนางใน นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยเบี้ยแก้พญาเต่าเรือน <coughs> นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับสวยแบบนี้เลยครับเบี้ยแก้พญาเต่าเรือน สวยๆแบบนี้เลย <coughs> นี่ครับ สลักแบบนี้เลยครับ นี่ครับตอกโคดมงครับตรงนี้ ตอกโคดมงเลยนี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ ไปสวยแบบนี้เลย รายการสิบแปด เบี้ยแก้พญาเต่าเรือนองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยแบบนี้นะครับ สวยแบบนี้เลย ต่อไปสิบเก้า สิบเก้าจะเป็นเปิดพิมพ์โบราณครับตรงนี้ เป็นพ่อเปิดพิมพ์โบราณเลย ก็เป็นพิมพ์เก่าเลยครับตรงนี้ เป็นพิมพ์เก่าโบราณเลย นี่ครับเป็นพ่อเปิดพิมพ์เก่า นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลยเป็นพ่อเปิดพิมพ์โบราณ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย <coughs> นี่ครับ รายการสิบเก้า พ่อเปิดพิมพ์โบราณองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยเนี่ยเป็นพ่อเปิดพิมพ์โบราณครับตรงนี้ รายการสิบเก้าเลยนี่ครับ <coughs> ต่อไปยี่สิบ ยี่สิบจะเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อทบครับตรงนี้ เป็นสมเด็จหลวงพ่อทบวัดชนแดนเลยครับตรงนี้ ครับพระสมเด็จหลวงพ่อทบ สวยๆแบบนี้นะครับสมเด็จหลวงพ่อทบ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับสมเด็จหลวงพ่อทบ ข้างหลังเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ครับข้างหลังเป็นมวลสารแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ รายการยี่สิบ สมเด็จหลวงพ่อทบองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทเลย สี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาทสวยแบบนี้นะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อทบครับองค์นี้ รายการยี่สิบเลยนี่ครับ <coughs> ก็จบแล้วยี่สิบรายการที่นำพี่ๆชมกันในวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูอะไรเพิ่มเติมอยากสอบถามองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ ห้า สี่เลยนะครับ หรือพี่ท่านไหนจะแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ ห้า สี่เลยนะครับ แอดเข้ามาสอบถามพูดคุยเข้ามาต่อรองราคาได้พี่ๆองค์ไหนเราแบ่งปันได้เราแบ่งปันให้ครับแอดมาสอบถามก่อนได้ครับไม่ซื้อไม่เป็นไร หรือพี่ท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก อี พี ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกรายการเราจัดส่งฟรีครับ มีเก็บเงินปลายทางครับพี่ๆไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการจัดส่งตรงตามปกนะครับพี่ๆสำหรับวันนี้คทาแหล่งรวมพระบ้าน อี พี นี้ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ